บุญกุศลเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้า บุญนำพาเป็นสุขทุกสถาน บุญเป็นหลักให้ถึงมรรคผลนิพพาน บุญบันดาลสารพัดสวัสดี บุญเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ บุญเป็นเครื่องชูเชิดบรรเจิดศรี บุญเป็นเครื่องหนุนนำแต่ความดี บุญเป็นที่เสริมคุณค่าสง่างาม สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้นะครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ธรรมพิสูจน์พวกเรามามุ้ย Channel ท่านครับอันนี้กับผมครับ ธรรมพิสูจน์ของคำเราว่ามหามุ้ยครับ สังกรีวัดป่ามหาวัดบ้านลูกหลานคนอุบลความอดทนเป็นที่หนึ่ง ลึกซึ้งเรื่องธรรมะกิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางครับ กำลังอยู่ณ กุฏิหลังเก่าเจ้าวาดวัดราชสำราญครับตำบลท่าราชอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้มาพบกันครับตรงกับวันอาทิตย์ ที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขณะนี้เวลาเกือบ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามโมงแล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกันในไลฟ์สดมามื้อเช่นเดิมครับ สาระธรรมะพร้อมความเบิกบานใจเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะ เขาบอกไว้ว่าคนจะหล่อสวยหล่อสวยจิตใจใช่ใบหน้า คนจะงามงามจริยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสิ้นฐานใช่บ้านโตนะครับ วัดราชสำราญเป็นบุญญเขตวิเศษสถาน เป็นทิพย์วิมานของหมู่ปวงประชาเป็นศูนย์รวมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ศาสนา และเป็นที่มาของคำว่าสวรรค์และนิพพานเอ่ยครับ เราก็เข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลสเช่นเดิมครับ ตามสไตล์มหามุ้ยเนาะ วันนี้ก็มาพบกันครับในวันอาทิตย์วันสบายๆเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงานนะครับ และตรงกับวันที่สิบหกด้วยนะครับพรุ่งนี้เนาะ เป็นวันโศกวันหมานดีมื้อนึงครับเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านครับพรุ่งนี้เนาะ วันหวยออกนะครับ ก็วันนี้มาพบกันครับพบกันในวันอาทิตย์ก็จะมีธรรมะเล็กน้อยเช่นเดิมครับ ดังที่เขาบอกไว้ว่าเกิดมาสร้างบุญบารมีกันเถิดดี แก่เฒ่ากุศลมีเสาะบ้าง เจ็บป่วยพยาธิมีทั่วกันนา ตายแต่กายชื่อยั้งชั่วฟ้าดินสลายนะครับ รูปังชีรติมัจจานังนามโคตังนชีรติครับ รูปร่างกายเรานั้นย่อมจะเสื่อมสลายแตกดับไปแน่นอน แต่ชื่อเสียงคุณงามความดีจะจารึกอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนะครับเนาะ ก็ฝากธรรมะไว้ครับ อ๋อวันนี้ก็มาพบกันครับวันอาทิตย์ก็ วันอาทิตย์ ความคิดต้องโปร่งใสผ่องใส ทำจิตใจให้คืนเคงสนุกเข็นหาหันษามีความสุขหนอ วันอาทิตย์เป็นวันที่ เราหยุดงานสร้างสรรค์คุณธรรมจริยธรรมไม่รีรอ วันนี้อยากจะขอให้ทุกท่านพันสุขขีร่มเย็นเป็นสุขเอ้ยนะครับเนาะ เนาะก็มีโอกาสได้ บรรยายกลอนธรรมะเล็กน้อยครับตามสไตล์มหามุ้ยเนาะ ก็เป็นกลอนเก่าๆเป็นคำพูดเก่าๆเป็นคนเก่าๆนะครับ ที่มาบรรยายในวันหยุดดีวันหนึ่งครับณ วัดราชสำราญนะครับ โดยมีหลวงพ่อพระครูประภากรบุญยเขต เจ้าคณะตำบลทราชเจ้าราชสำราญนะครับหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เราเมตตา ดูแลลูกศิษย์ลูกหาต่อไปครับ เนาะวันนี้ก็มีโอกาสครับ ได้ไลฟ์สดแล้วก็อยากฝากให้ ทุกท่านครับมันพิจารณาชีวิต ว่าเรากำลังยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดขับถ่าย กำลังทำอะไรอยู่ก็มีสติมีปัญญานะครับ อย่างที่บาลีเขาบอกว่าอัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณันสุเวครับ เราควรทำความดีคิดดีพูดดีทำดี คบคนดีไปที่ดีตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เราควรทำคุณงามความดีตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้สร้างบุญสร้างกุศลตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ครับ ดังนั้นก็ไม่ประมาทขาดสติครับดังบาลีที่บอกไว้ว่า อัปปมาโทอมตังปะทังผู้ไม่ประมาทเป็นผู้ที่ไม่ตายนะครับ ไม่ประมาทในวันเวลาไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในการสร้างคุณงามความดีนะครับสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ ก็ไม่ประมาทครับ ก็เราก็มีโอกาสได้ ทำหลายอย่างในแต่ละวันครับหนึ่งร้อยวันพันเหตุการณ์ที่เขาบอกนะครับหนึ่งวันพันเหตุการณ์เนาะ ก็อย่าลืมนะครับกลับมาดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมเราด้วยนะครับ ดูร่างกายเราว่ามันเป็นยังไงเนาะกระดูกยังครบสามร้อยชิ้นหรือเปล่า น้ำต่างๆยังไหลเวียนดีหรือเปล่า ลมหายใจเข้าออกยังรู้หรือเปล่า ไฟที่อบอุ่นอยู่นี้ยังรู้หรือเปล่านะครับก็ต้องกลับมาดูดินน้ำลมไฟดินน้ำไฟลม ที่อยู่กับเราเรียกว่าดูกายนะครับเห็นกายในกายเนาะ แล้วก็มาดูเวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยๆนะครับ ความสุขที่ตัวเราคิดชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้นความฝันที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ตัวเราเราเองนะครับ อย่างที่อาจารย์มหาสมปองท่านบอกไว้เนาะ เออ ความสุขที่ตัวเราคิด คิดดีก็ใจเย็นคิดไม่เป็นใจเย็นสบายนะครับ คิดดีก็ใจเย็นคิดไม่เป็นก็ใจเย็นสบายเนาะ คำว่าคิดไม่เป็นก็คือปล่อยวางแล้วแหละครับไม่มีความคิดแล้วเนาะปล่อยวางความคิดคิดเป็นพุทโธธัมโมสังโฆคิดเป็นนะโมพุทธายะ คิดเป็นสัมมาอรหังคิดเป็นนะมะพะทะไปแล้วนะครับ คิดเป็นศีลสมาธิปัญญาคิดเป็นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาไปแล้วนะครับเนาะ เออก็พยายามศึกษาพระธรรมครับ พระธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า พวกเราควรปฏิบัติเดินตามหนา พิจารณาศีลสมาธิและปัญญาสว่างจ้าเห็นหนทางแห่งมรรคผลนิพพานเอ่ยนะครับเนาะ วันนี้ก็มีโอกาสไลฟ์สด พูดก่อนเล็กน้อยๆครับตามสไตล์มหามุ้ยเนาะก็ขอบพระคุณคนติดตามชมกว่า สองหมื่น ท่านด้วยนะครับเลขศูนย์หายหมดเนาะ วันนี้ก็มาพบกันครับ ก็อยากฝากให้คิดไว้ว่า มนุษย์เรามีดีในชีวิตประกอบเกิดการเลิศประเสริฐสุน ทำความชอบมอบไว้เป็นใบบุญไว้เป็นทุนติดตามนำทุกครา อันคนดีมิใช่ดีเพราะมีทรัพย์มิใช่นับโคตรเหง้าเผ่าพงษา คนจะดีดีด้วยการงานนานาอีกวิชาหนุนนำทำให้ดีนะครับ เนาะ เราควรคิดดีพูดดีทำดีไปที่ดีและคบคนดีไว้นะครับ ไม่ประมาทขาดสติแล้วก็เจริญรอยตามอริยะมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญาไปนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้ บรรยายธรรมะเล็กน้อยตามสไตล์มหามุ้ยครับ เว้นความชั่วทุกอย่างสร้างความดีทุกชนิดทำจิตของตนให้ผ่องใสบริสุทธิ์ให้ผ่องแผ้วเช่นเดิมนะครับ เนาะจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ครับ จิตตาทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้นะครับ ฝึกจิตดี จิตที่มีศีลสมาธิและปัญญาจิตที่มีธรรมะในใจ จิตที่ปล่อยวางเบิกบานแจ่มใสจิตที่เป็นพุทโธธัมโมสังโฆ จิตคือพุทธะก็ว่าไปนะครับเนาะ จิตที่สว่างไสวจิตที่เบาจิตที่ควรแก่การงาน จิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรทั้งปวงเป็นจิตที่ดีนะครับ ดังนั้นก็วันนี้ดูจิตดูกายดูเวทนาดูธรรมนะครับ ดูกายอาจจะเป็นพระโสดาบันนะครับดูกายตอนนี้อาจจะเป็นพระโสดาบัน ดูเวทนาอาจจะเป็นพระสกิทาคามีนะครับ ดูจิตอาจจะเป็นพระอนาคามีดูธรรมอาจจะเป็นพระอรหันต์นะครับ ดังนั้นก็สติปัฏฐานสี่อย่าลืมครับกายเวทนาจิตธรรมเนาะ เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมนะครับและสุดท้ายธรรมทั้งหลายก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเช่นเดิมครับ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นครับอย่างที่หลวงพ่อพุทธภิกขุ ท่านเคยได้ตรัสไว้นะครับเนาะ เออ วันนี้ก็เข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลสเช่นเดิมครับ มาเล่าธรรมะเล็กน้อยพอครบสามสิบวันก็ตัดลง YouTube มหามุ้ย Channel นะครับ ไว้เปิดดูไว้สอนลูกหลานนะครับต่อไปในอนาคตเนาะ เอ่ออาจจะหาดูไม่ได้แล้วครับธรรมะแบบนี้เนาะตามสไตล์มหามุ้ยครับ ก็มีโอกาสได้นั่งไลฟ์สดประจำครับเนาะ มีโอกาสได้บรรยายธรรมมีโอกาสได้เป็นพิธีกรมีโอกาสได้ทำงานอยู่อบตท่าลาด เป็นผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ครับมีโอกาสได้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลท่าลาดนะครับ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลท่าลาดตอนนี้ก็ เป็นตำแหน่งหนึ่งที่อยู่กับกรมพัฒนาชุมชนนะครับกระทรวงมหาดไทยเนาะ แล้วก็ มีตำแหน่งหนึ่งก็คือรับที่รัฐสภามาก็คือประธานพลเมืองประชาธิปไตยเครือข่ายรัฐสภานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับกับผมเนาะ เรียกว่าหลายตำแหน่งครับสวมหมวกหลายใบเนาะแต่ก็ หัวโขนทั้งนั้นแหละครับก็ถอดหัวโขนออกก็เหลือแต่กายวิญญาณจิตธรรมแล้วนี่แหละนะครับเหลือแต่ตัวตนเหลือแต่ดินน้ำลมไฟเหลือแต่รูปวิญญาณสัญญาสังขารวิญญาณเหลือแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละนะครับ ก็เราไม่มีตัวตนเขาไม่มีตัวตนท่านไม่มีตัวตน คุณไม่มีตัวตน สุดท้ายก็เป็นอนัตตาทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละนะครับทุกสิ่งในโลกนี้ ล้วนแต่เป็นธาตุสี่เท่านั้นนะครับดินน้ำลมไฟเนาะอาจจะมีธาตุอื่นบ้างธาตุเหล็กธาตุสังกะสีธาตุทองธาตุเงินธาตุทองแดงธาตุอะไรก็ว่าไปครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาครับก็พิจารณาไปเนาะ อย่างที่เราเกิดมาตอนนี้นะครับอายุก็สี่สิบสี่ปีแล้วนะครับปีนี้ก็สี่สิบสี่ปีแล้วก็ยังไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนเป็นของเราของเขา ยังมีอะไรเป็นหลักเป็นฐานหรอกนะครับแต่ก็อยู่ไปครับ อยู่แค่ตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมแม้สิ้นลมก็ยังอยู่นะครับ เนาะมหามุ้ยก็ยังเป็นคนโสดเช่นเดิมนะครับ เนาะไม่มีคู่นะครับอยู่คนเดียว เอ่อแล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่ครับ อยู่กับน้องๆอยู่กับหลานๆนะครับอยู่แค่ตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมแม้สิ้นลมก็ยังอยู่นะครับ ก็อยู่ให้ คนรักคนคิดถึงนะครับจากไปก็คนอะไรเนาะ ก็สุดท้ายเราก็กลับไปคืนสู่ดินน้ำลมไฟเช่นเดิมนั่นแหละนะครับ ดังนั้นก็อย่ายึดมั่นถือมั่นกับอะไรทั้งปวงครับ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดขับถ่าย ยืน stand เดิน walk นั่ง sit down นอน sleep ดื่ม drink กิน eat ทำ do เอ่อ พูด speak แล้วก็คิด think นะครับ thinking เนาะกำลังคิดนะครับภาษาอังกฤษด้วยนะครับเนาะแล้วก็ขับถ่าย transfer ไปนะครับ แล้วก็ process input output process ไปเนาะ เราต้องมี Habit นะครับต้องมีอุปนิสัยที่ดีต้องมี behavior ต้องมีพฤติกรรมที่ดี ต้องมี attitude มีทัศนคติที่ดีที่มองโลกในแง่ดีนะครับมองคนอื่นในแง่ดีแล้วต้องมี knowledge ก็มีความรู้ ความรู้ทางโลกทางธรรมนะครับความรู้ที่แตกฉานทุกศาสตร์เนาะ เรามี knowledge มี attitude มี skill มีทักษะที่ดีมี habit มีนิสัยที่ดีนะครับ efficiency มีประสิทธิภาพในการทำงานครับ แล้วก็เราก็ทำงานทุกอย่างด้วยจินตนาการนะครับ What the right man in the right job นะครับ Put the right man in the right job เนาะ ใส่วางงานให้เหมาะกับคนแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จครับ ก็มีบาลีเขาบอกนะครับหลักสูตรของการประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาครับเรียกว่าอิทธิบาทสี่เนาะ บาทฐานแห่งความสำเร็จเป็นอิทธิบาทสี่นะครับ ฉันทะก็คือความพอใจในการทำงานครับ มีความพอใจมีความสุขใจที่ได้ทำงานนี้วิริยะคือความภาคเพียรนะครับ จิตตะก็คือความเอาใจใส่วิมังสาก็คือทำโดยไตร่ตรองพิจารณาหาเหตุผลนะครับ และเราจะประสบความสำเร็จนะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเนาะ หรือว่าจะหลักธรรมง่ายๆอย่างที่เขาบอกว่าฆราวาสธรรมสี่นะครับเป็นฆราวาสต้องมีธรรมสี่อย่างเรียกว่าสัจจะ ขันติธรรมจาคะนะครับสัจจะก็คือจริงใจต่อกันครับ มีความจริงใจต่อเพื่อนมนุษย์มีจริงความจริงใจต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีความจริงใจต่อบ้านเมืองมีความจริงใจต่อการงานมีความจริงใจต่อคนรัก มีความจริงใจต่อพ่อแม่ต่อพี่น้องครูบาอาจารย์นะครับ จริงใจรักใคร่ผูกพันกันนะครับเรียกว่าสัจจะก็คือความจริงใจนะครับ เปิดใจเอาใจเขามาใส่ใจเราจริงใจต่อกันนะครับ ต่อคือคือธรรมะคือข่มใจครับ ข่มใจคือถ้าไม่ได้ตามใจเราก็ข่มใจไว้ นะครับ ข่มใจไว้ไม่ให้มีความทุกข์ข่มใจไว้ไม่ให้สูญไม่ให้โกรธโกธานนะครับไม่ให้โทสะเนาะ แล้วก็ต่อมาก็คือขันติความอดทนครับแต่ที่เขากรอนคำกรอนเขาบอกไว้ว่าความอดทนทำคนเป็นคนดี อดทนถึงที่ได้ดีทุกคนนะครับขันติเนาะ ขันติความอดทนต่อมาก็คือจาคะจาคะคือความเสียสละนะครับ เสียสละเวลาเสียสละ เงินทองเพื่อ ช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือพี่น้องช่วยเหลือครูบาอาจารย์นะครับ เสียสละตนเองเพื่อสังคมเสียสละเพื่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์พระศาสนานะครับ เสียสละปัจจัยเสียสละ อาหารจังหันจังเพล ข้าวกล่องบิโตสายนะครับเสียสละ ข้าวน้ำท่ำปลาอาหารเสียสละ ผ้าไตรหรือว่าเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าหน้าแพร ให้ผู้อื่นนะครับตลอดจนเสียสละ ยารักษาโรคก็จะเกี่ยวกับหมอกับโรงพยาบาลไปนะครับแล้วก็เสียสละ หลายอย่างนะครับเนาะหลักก็คือปัจจัยสี่แล้วนี่แหละนะครับ จตุปัจจัยไทยทานก็ถวายครูบาอาจารย์ถวายพระสงฆ์ไปครับถ้ามีเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เอาจาคะไปใช้ในชีวิตครับเป็นการขจัดมัจฉริยะ หรือว่าความตระหนี่ถี่เหนียวนะครับ ขจัดมัจฉริยะความตระหนี่ถี่เหนียวเนาะ เราก็ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวไม่ มีความ รักในสมบัติเราก็ก็ทานให้คนอื่นเรียกว่าจาคะเนาะ ฐานะกับจาคะนี่ใกล้กันนะครับ เนาะ วันนี้ก็มีโอกาสได้นั่งไลฟ์สดนะครับ เขาบอกไว้ว่าอยาก ที่จะพ้นทุกข์ก็ต้องมีอริยสัจสี่นะครับ อริยสัจสี่ก็คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะครับ อริยะอริยสัจสี่เนาะ อริยสัจสี่อันหนึ่งก็คือทุกข์ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับ สมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์ เรียกว่าภวตัณหาวิภวตัณหา แล้วก็กามตัณหานะครับ นิโรธก็คือความดับทุกข์ มรรคก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนะครับก็คือศีลสมาธิปัญญาเนาะ เราก็เอาศีลสมาธิปัญญา น้อมเข้ามาในกายในจิตคิดสร้างสรรค์ถึงกรรมเก่ากรรมใหม่มาผูกพัน คงสวรรค์กรรมนั้นหมดสิ้นไปนะครับเนาะ ก็มีโอกาสได้เอาศีลสมาธิปัญญาศีลก็จะบอกได้ว่าเบญจศีลศีลห้า ปานาไม่ฆ่าสัตว์ทินนาไม่ลักทรัพย์กาเมห้ามผิดกามา มุสาก็ไม่พูดเท็จคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด สุราก็ห้ามดื่มเครื่องสุราและเมรัยนะครับ เรียกว่าศีลห้าเนาะ สมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิต สมาธิก็เป็นเรียกว่ามนตรา meditation หรือว่า mindfulness meditation ก็ว่าไปนะครับ มนตรา meditation ก็คือทำจิตให้เป็นสมถะ mindfulness หรือว่า power mindfulness meditation สมาธิที่เห็นถูกต้องตามทางของธรรมที่ตั้งมั่นที่พร้อมที่จะเดินปัญญาสมาธิที่ตั้งมั่นดีแล้วก็เรียกว่า mindfulness meditation นะครับ เออ ต่อมาคือปัญญาหรือ wisdom นะครับ wisdom ก็มี super wisdom อ่า super wisdom ก็คือเห็นว่าตัวเราไม่มีตัวเราเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสภาวะหนึ่งที่ยืนนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดกับทาย เป็นสภาวะที่เห็นกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตอนนี้นะครับ สภาวะที่เกิดเกิดและดับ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 และเกิดเกิด มันก็มีสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นเดิมนะครับ แม้ เราจะ มีอะไรหลายอย่างนะครับที่แตกต่างกันแต่ศูนย์รวมแล้วเราก็คือ ทุกข์เหมือนกันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะ ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไรทั้งปวงครับ อีกไม่ถึงร้อยปีก็ไม่มีใครอยู่บนโลกนี้แล้วนะครับก็จะมีลูกหลานเรา คอยดูแลทรัพย์สมบัติของเราคอยดูแลแผ่นดินประเทศชาติของเรานะครับ คอยดูแลเกี่ยวกับต่างๆที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ครับ ก็เราก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด หน้านอกบอกความหล่อความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถ บอกไปแล้วนะครับหน้านอกบอกความหล่อความงาม หน้าในจิตใจบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถนะครับ เรามีความ ปรารถนาใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาครับทั้งสามหน้านี้ก็รักษาให้ดีครับโดยเฉพาะหน้าที่ครับ ภาระคือหน้าที่หน้าที่ของ พ่อแม่หน้าที่ของลูก หน้าที่ของครูบาอาจารย์หน้าที่ของข้าราชการหน้าที่ของ ประสงค์นิกรหน้าที่ของ เอ่อชาวไทยนะครับ ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ หลักๆเราต้องรู้สามหน้านี้ครับ หน้านอกเราก็ดูแลมันบ้างนะครับ ล้างหน้าล้างตาหน้าในจิตใจแล้วก็เอาธรรมะเอาจริยธรรมมา คักมาซักมาฟอกมาถูมาขัดให้มันเบาบางให้มันผ่องใสให้มันสะอาดนะครับสว่างสงบเนาะ เรียกว่าจิตใจนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า mind ครับ เอ็ม ไอ เอ็น ดี เนาะจิตใจ เออ เราต้องมีจิตใจที่สะอาดผ่องใส เราต้องมีจิตใจที่เบิกบานเราต้องมีใจที่พร้อมที่จะทำงานเรียกว่ากัมมุตากัมมุตะเอ่อเรียกว่าพร้อมแก่การงานละหุตะเรียกว่าเบาสบาย เรียกว่าไม่ยึดมั่นอนารโย สลัดสละปล่อยวางว่างไม่ผูกพันกับอะไรทั้งปวงครับจิตใจเราเนาะ ต้องพร้อมที่จะ ตายอยู่เสมอนะครับเตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางนะครับพร้อมทุกอย่างพร้อมที่จะหมดลมหายใจเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย หรือว่าตอนไหนก็แล้วแต่ครับถือว่าเราไม่ประมาทเนาะ เราก็เดินอยู่ในทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา นะครับศีลสมาธิปัญญามรรคมีองค์แปดเนาะ แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อ ไม่พยาบาทเร่งเพ่งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นนะครับไม่อิจฉาริษยาและไม่ผิดทำนองคองธรรมนะครับ เราก็เดินทางสายกลางไปครับ สุดท้ายเราก็ไปได้แก่บุญกับบาปแล้วนี่แหละนะครับ ร่างกายก็เป็นของโลกนะครับก็คือโลกเขาไป น้ำก็เหือดแห้งไปลมก็ดับไฟก็ดับดินก็เหลือแต่อัฐิอิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะขาทันตาตุโจไป นะครับสุดท้ายเราก็ไม่มีตัวตน เป็นสักแต่ว่าดินน้ำลมไฟเช่นเดิมนั่นแหละนะครับ อ่ะวันนี้ได้บรรยายหลายอย่างนะครับ ตามสไตล์ธรรมาภิสุขคำเหลาครับวันอาทิตย์เนาะมาพบกันครับ ธรรมะสาระพร้อมความเบิกบานใจครับ มาถึงวัดราชสำราญเห็นดินเห็นต้นไม้เห็นกุฏิใหญ่ ยังไม่ได้ถึงวัดราชสำราญดังความหมาย มาถึงวัดราชสำราญได้ฝึกใจวาจากาย จึงจะได้บ่งบอกชัดถึงวัดจริงนะครับ วัดกายวัดวาจาวัดใจนะครับกายวาจาใจก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมกับกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ กายที่ ไม่ดีต่างๆก็ทำไม่ดีต่างๆก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมวาจาที่พูดไม่ดีต่างๆก็เป็นอโหสิกรรม ใจที่คิดไม่ดีต่างก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมแก่ทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ เนาะสุดท้ายเราก็ กลับคืนสู่ธาตุธรรมชาติจิตเดิมแท้เราก็คือพระนิพพานนะครับเนาะ หรือถ้า ไม่ได้พระนิพพานก็คงให้ได้สวรรค์สมบัติพรหมสมบัติเช่นเดิมครับ เนาะมนุษย์สมบัติด้วยนะครับมีมนุษย์สมบัติด้วย ขอให้เป็นไปเพื่อมนุษย์เนาะ ก็กลับมาอีกทีก็คงจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสุดท้ายเราก็ คงจะได้ดำเนินตามกัมมุนาวัตติโลโกนะครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมครับสิ่งที่เราคิดจิตที่เราทำคำที่เราพูด จะเป็นตัวลิขิตกรรมของเรานะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิตสมหวังในความรักสมหวังในหน้าที่การงานสุขภาพไม่แข็งแรง มีอายุวรรณะสุขะพละ อายุมั่นขวัญยืนวรรณะผุดผ่องใสสุขกายสบายใจประมาณเข้มแข็งสมบูรณ์นะครับ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยโชคลาภพรุ่งนี้วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดครับ ก็ขอให้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งครับ สิ่งดีๆจงเข้ามาในชีวิตโชคลาภจงเข้ามาในชีวิต ขอให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่นะครับมีโชคมีลาภเนาะ ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับใครที่อยากเสี่ยงโชคเนาะ อ่ะวันนี้กับผมครับธรรมาพิสุทธิ์ความเหลาครับ หรือว่ามหามุ้ยครับสังกรีวัดป่ามหาวัดบ้านลูกหลานคนอุบลความอดทนเป็นที่หนึ่ง ลึกซึ้งเรื่องธรรมะกิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางครับก็ได้บรรยายมากว่ายี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับเกือบสามสิบนาทีแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบสี่นาทีเนาะก็ขอบคุณตามชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับตลอดไปนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ไลฟ์สดชุดนี้มีความสุข ทิ้งความทุกข์กายใจได้สุขสันต์ร่ำรวยยศเจริญลาภโดยพลันพรุ่งนี้นั้นขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเอ่ยนะครับเนาะ โดยกับผมธรรมาพิสุทธิ์วงคำเหลาครับมหามุ้ยนะครับขอจบไลฟ์สดแล้วนะครับขอความสุขสวัสดี จงเบอร์เกิดมีแด่ทุกท่านและตัวกับผมด้วยนะครับขอให้ร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญหน้าที่การงานสมดังปรารถนาครับ แล้วก็สุดท้ายพรุ่งนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภฝันดีในคืนนี้แล้วก็ถูกหวยลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ที่อยู่ในกระเป๋านี้ก็ขอให้เป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับโดยกับผมธรรมาพิสุทธิ์กับเรามามุ้ยครับ มหามุ้ย Channel ขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขครับร่ำรวยร่ำรวยครับขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ